หยุดยาวนี้แม่มีเมนูมาฝากค่ะ เรามาทำเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวกันดีกว่านะคะ แม่จะใช้หมูบดนะคะ แล้วก็เห็ดหอมสดสับ หอมแดงสับค่ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ น้ำตาล ซอสฝาเขียวตาภูเขาทอง ซอสหอยนางรมตาภูเขาทองค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ เวลาเอาไปทอดจะได้ไม่แตก แล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แม่จะชอบแบ่งเป็นชิ้นๆวางบนกระดาษไขแบบนี้นะคะ เวลาเอาออกมาใช้จะได้ใช้ง่ายๆค่ะ แล้วก็มาเตรียมข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ตอนแรกนะคะ พักไว้ให้เย็นก่อน ตามด้วยน้ำซอสของเรานะคะ แม่จะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม และน้ำเปล่าค่ะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ จนมีความเหนียวเล็กน้อย พอได้ที่แล้วปิดไฟนะคะ ใส่พริกป่นข้าวคั่ว และบีบมะนาวเพิ่มความหอมค่ะ นำข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้มาขึ้นเป็นทรงกลม แล้วเราก็จะตอกไข่นะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวและก็งาขาวค่ะ นำข้าวเหนียวขึ้นจี่ในกระทะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วค่อยๆชุบไข่ลงไปค่ะ ต่อด้วยการทอดเบอร์เกอร์ใส่น้ำมันเล็กน้อย ที่สำคัญใช้ไฟอ่อนนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ไหม้และไม่กระด้างค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะทาด้วยซอสนะคะ ทีนี้ก็มาเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เรามาประกอบร่างให้เหมือนเบอร์เกอร์ใส่ผักตามชอบเสร็จแล้วห่อให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางในวันหยุดยาวนี้ รับรองว่าอิ่มไปตลอดทางแน่ๆค่ะ